สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ หลายท่านนะครับเคยสงสัยนะครับว่าเสา สีเทานะครับ สีเทาเหลืองนะครับที่อยู่ หน้าเซเว่นนะครับ เขามีไว้ทำไมนะครับ เพราะว่าจะมีทุกเซเว่นเลยนะครับ คำตอบก็คือ มีไว้เพื่อ safety นะครับลดการสูญเสียนะครับ ถ้าหากว่า มีรถเสียหลักมาครับเขาก็จะมาชนเสานะครับ ชนเสาแล้วทำให้ฐานที่เป็นปูนแบบนี้นะครับ งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นที่กำบังรถครับ ไม่ให้ เลยเข้าไปใน ตัวของเซเว่นนะครับ ก็หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยมานานนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ